กลับมาตามกันต่อนะคะกรณีของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ตอนนี้มีการไปพักรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำเกินกว่า 120 วันแล้วนะคะแล้วก็สังคมเกิดคำถามหลายคนตั้งข้อครหาว่าเนี่ย เป็นนักโทษเทวดาหรือเปล่าเป็น2มาตรฐานหรือเปล่านะคะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการไปสอบถามกับรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินวันนี้ดูเหมือนว่าออกอาการฉุนเลยนะคะบอกว่าข้าราชการตอบคำถามไม่เคลียร์เนี่ยค่ะก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนถึงขณะนี้นะคะ
ไม่กระทบหรอกครับ
วันนี้ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ชี้แจงประเด็นการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะหลังถูกสื่อมวลชนตั้งคำถามว่าจะกระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลในปีหน้าหรือไม่เพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงเหลือเกินนี่นะคะ คุณสมศักดิ์บอกว่าไม่กระทบหรอกเพราะว่าในเงื่อนไขของกฎหมายเนี่ยนะคะแล้วก็ระเบียบราชทัณฑ์มีความชัดเจนถ้าปฏิบัติตามแนวทางแล้วก็กรอบของกฎหมายหากข้าราชการทำตามทุกอย่างก็เดินไปตามปกติแต่ถ้าทำหยุดหยุดไม่จริงจังทำไปโดยที่ไม่เข้าใจอันนี้แหละค่ะจะเป็นปัญหาอีกทั้งที่ผู้นำฝ่ายค้านรณรงค์เรื่องของคนหรือบุคลากรที่เข้าไปทำงานเนี่ยได้คนเก่งจริงหรือเปล่าหากได้คนเก่งปัญหาต่างๆก็จะหมดไปแต่ส่วนใหญ่ข้าราชการถ้าเป็นเด็กฝากเข้าไปเด็กฝากก็รู้อยู่แล้วว่าเก่งหรือไม่เก่งและการเข้าไปทำงานโดยขาดความเข้าใจในระเบียบกฎเกณฑ์ก็อาจจะเป็นปัญหาค่ะ
บุคลากรที่เข้าไปทำงานเนี่ยเราได้คนทำงานจริงคนเก่งจริงไปทำงานปัญหาต่างๆมันก็จะหมดแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ข้าราชการหรือ แม้แต่ตำรวจ ทุกคนเนี่ยถ้าเราเป็น ข้าราชการหรือเป็นเด็กฝากเข้าไปเนี่ยมันเด็กฝากก็รู้อยู่แล้วมันเก่งหรือไม่เก่งนะฮะลูกท่านหลานเธอบ้างอะไรบ้างเนี่ยเข้ามาก็ทำงานโดยขาดความเข้าใจในตัว ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วเดี๋ยวก็มันก็ติดขัดนะครับก็ไม่ตรง กับเป้าหมายของงานแล้วก็ทำไม่ได้ แล้ว ก็ยัง อยากได้ตำแหน่งรักษาตำแหน่งกันเข้าไว้มันก็เป็นปัญหาของสังคมวันนี้เราก็ต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยให้ครบนะครับ
ส่วนกรณีที่ตอนนี้นะคะมีการปั่นกระแสนักโทษเทวดาแล้วก็มีการเคลื่อนไหวทั้งในและนอกสภาด้วยเนี่ยนะคะคุณสมศักดิ์บอกว่าเรื่องราวประเด็นที่เกิดขึ้นก็เกิดจากคำตอบของหน่วยงานทั้งหลายนี่แหละค่ะตอบไม่ได้เคลียร์ไม่กล้าตอบกลัวๆกล้าๆเพราะไม่รู้ระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงรวมถึงไม่ได้ทำการบ้านทำงานแบบเช้าชามเย็นชามก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
ก็เกิดจากคำตอบของ หน่วยงานทั้งหลายเนี่ย ตอบได้ไม่เคลียร์นะไม่เคลียร์แล้วก็ไม่กล้าที่จะตอบ กลัวกลัวกล้ากล้าก็เพราะว่าไม่รู้ระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงไม่ได้ทำการบ้านนะทำงานเช้าชามเย็นชามก็เป็นอย่างนี้แหละครับ จะห่วงอะไรอีก เป็น ไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะว่ามันเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ถ้าทำตามกฎเกณฑ์ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีใครมาโต้มาเถียงได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้า หากว่าเราได้คนทำงานที่ไม่ได้ มีความละเอียดอ่อนหรือเข้าใจ ข้อระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงมันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับ
นี่ค่ะกลายเป็นตำหนิหน่วยงานไปเลยนะคะตอบคำถามไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ก็เลยทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ทีนี้พอนักข่าวถามว่าเป็นห่วงหรือเปล่าที่เรื่องนี้จะถูกโยงไปถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่อาจจะเดินตามรอยพี่ชายคุณสมศักดิ์บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ไม่มีปัญหาและไม่มีใครมาโต้เถียงได้ด้วยแต่ถ้าเราได้คนทำงานที่มีความละเอียดอ่อนหรือเข้าใจระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงถ้าไม่เข้าใจเนี่ยค่ะจะเป็นปัญหานะ เมื่อถามย้ำว่ากระทรวงยุติธรรมหรือกรมราชทัณฑ์จะต้องออกมาชี้แจงประเด็นนี้ให้สังคมเข้าใจด้วยหรือเปล่าคุณสมศักดิ์บอกว่าจริงๆก็อาจจะไม่ต้องถึงกับชี้แจงเพียงแต่ต้องทำความเข้าใจต้องทำงานให้ได้ไม่ใช่เงอะงะอยู่นะคะแต่ถ้าทำโดยไม่เต็มใจหรือทำอย่างไม่เข้าใจไม่จริงจังกับการแก้ปัญหามันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ชี้แจงก็ทำความเข้าใจให้ดีทำงานให้ได้นะครับไม่ใช่กึกงักอยู่นะฮะถ้าทำโดยที่ ไม่เต็มใจทำหรือว่าทำอย่างไม่เข้าใจหรือว่าไม่ จริงใจกับการแก้ปัญหามันก็เกิดปัญหา
ดูเหมือนข้าราชการเองเขาก็ยังกลัวอยู่
กับเขาไม่ได้ทำการบ้านให้ดีไง
กลัวว่าจะมีความผิด
ผมก็พูดชัดเจนแล้วไง นะก็ถ้าไม่รู้ไม่จริงไม่เข้าใจมันก็กลัวกลัวแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องนะฮะโปรดทำความเข้าใจให้ถ่องแท้แล้วก็เดินหน้าต่อไปมันจะจบ
นี่ค่ะเป็นการตำหนิแบบเรียกได้ว่าเสียงเนี่ยเบาๆแต่ว่าหนักแน่นนะคะคุณผู้ชมด้วยถ้าฟังจากข้อความเนี่ยนะทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ถูกถามถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะซึ่งพันตำรวจเอกทวีเนี่ยเปิดเผยบอกว่ากฎกระทรวงได้ระบุถึงการรักษาตัวนอกเรือนจำว่าถ้าพักรักษาตัวเกินกว่า120 วันจะต้องขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งการให้ความเห็นชอบของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องฟังความเห็นจากแพทย์ผู้รักษานะคะซึ่งก็จะไม่ใช่แพทย์ของโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์แล้วก็ต้องมีหลักฐานอื่นประกอบร่วมด้วยส่วนกรอบกำหนดว่าเกิน120 วันนี้แล้วนะคะจะเกินได้อีกกี่วัน ยังไม่เคยมีการระบุในส่วนนี้ไว้นะคะส่วนนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องมีกระบวนการตรวจสอบแต่โดยปกติก็จะต้องทำโดยเร็วและไม่ควรเกิน1สัปดาห์ค่ะ
คำว่าเกินกว่า120 วัน เราก็ยังไม่เคยมีกำหนดว่าเกินกี่วันแต่โดยปกติ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็คงจะมีคณะในการตรวจสอบ นะครับเพราะว่า ในระเบียบเขาให้รับฟังความเห็นแพทย์ ผู้รักษา ซึ่งแพทย์ผู้รักษาก็คือ ไม่ใช่แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เราก็ต้องให้เวลา ในกระบวนการที่เขาจะรวบรวม เขาต้องมีหลักฐานอื่นประกอบ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่าในฐานะรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเห็นด้วยตามความเห็นของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยหรือเปล่า พันตำรวจเอกทวีก็บอกว่ายังไม่เห็นเอกสารนะแล้วก็ยังไม่มีการรายงานเข้ามาส่วนกรณีที่นายสมศักดิ์เนี่ยตำหนิว่ากรมราชทัณฑ์ไม่ทำการบ้านหรือไม่ได้ชี้แจงให้กระจ่างพันตำรวจเอกทวียืนยันว่าตัวเองก็เห็นกรมราชทัณฑ์ทำแถลงรายงานทุกครั้งนะคะ นี่ คือกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะว่าทำไมคุณทักษิณถึงต้องพักรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำต่อเกิน120 วันแล้วแล้วจะต้องอยู่ต่อนานแค่ไหนอันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคะ